สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ บางท่านอาจจะมองข้ามไปนะคะ ว่าไม่มีประโยชน์นะคะทำได้อย่างเดียวคือทิ้งนะคะ แต่หารู้ไหมว่าสิ่งนั้นอาจจะไม่มีประโยชน์กับคนนะคะ แต่อาจจะมีประโยชน์กับพืชนะคะ เพราะว่ามีสารอาหารแร่ธาตุมากมายเลยนะคะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าสิ่งนั้นมีประโยชน์ เราก็ไม่ทิ้งนะคะนำไปบำรุงต้นพืชกันดีกว่าค่ะ สิ่งที่ว่านั้นคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สิ่งที่ว่านั้นอยู่ในถังนี้แล้วนะคะ สิ่งที่ว่านั้นก็คือน้ำซาวข้าวนะคะ ในน้ำซาวข้าวนะคะ ก็จะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ มีทั้งแร่ธาตุสารอาหารมากมาย เหมาะที่จะนำไปบำรุงต้นพืชนะคะ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าน้ำซาวข้าวมีประโยชน์ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนจากการนำน้ำซาวข้าวไปทิ้งนะคะนำมาบำรุงต้นพืชกันดีกว่าค่ะ เหมาะมากเลยนะคะสำหรับสวนเล็กๆ พืชผักในกระถางนะคะ มีทุกวันก็ลดทุกวันนะคะ พืชงามค่ะ แต่ว่านะคะในน้ำซาวข้าวนะคะ อาจจะขาดบางสิ่งบางอย่างลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเติมสารอาหารให้กับน้ำซาวข้าวเพื่อไปบำรุงต้นพืช สารอาหารที่ว่านั้นก็คืออะไร ผงชูรสค่ะ หรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ วันนี้เราจะเติมผงชูรสลงไปนะคะ เพื่อสร้างความสดชื่น เพื่อให้พืชผักของเรานั้นเจริญงอกงามได้เต็มที่นะคะ เราก็จะใส่ผงชูรสเพิ่มลงไปนะคะ เพื่อนๆก็กะเอานะคะ ถ้าน้ำซาวข้าวประมาณสิบลิตรนะคะ ก็ใส่ผงชูรสไปเลยค่ะ สองช้อนชานะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความสดชื่นหรือความงามให้กับต้นพืชของเรานะคะ แต่บางท่านอาจจะบอกว่าน้ำซาวข้าวมีไม่ถึงมีแค่เล็กน้อย เราเติมน้ำเปล่าได้ค่ะเพื่อนๆ เติมให้ถึงสิบลิตรนะคะ แล้วเราก็เพิ่มผงชูรสลงไปนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็คนให้น้ำซาวข้าวกับผงชูรสเข้ากันค่ะ ค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะบอกนะคะว่าน้ำซาวข้าวของเรามีแค่น้อยนะคะ เราจะเติมให้สิบลิตรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ค่ะเห็นไหมคะแค่นี้เราก็ได้ปุ๋ยน้ำชั้นเลิศแล้วนะคะได้เยอะด้วยนะคะเหมาะสำหรับพืชผักสวนครัวเล็กๆหรือว่าพืชผักในกระถางนะคะตัวนี้นะคะก็จะไปเพิ่มแร่ธาตุสารอาหารให้กับต้นพืชของเรานะคะรับรองนะคะ ลดราดประจำลดราดบ่อยๆนะคะตัวนี้จะทำให้พืชงามค่ะเดี๋ยวเราไปลดราดกันค่ะ เห็นไหมคะต้นยี่หร่าของเรากำลังงามนะคะลดทุกวันนะคะหรือลดบ่อยๆนะคะผักก็จะงามแบบนี้นะคะ ก็จะมีผลผลิตให้เรากินเรื่อยๆนะคะใบยี่หร่านี่ก็ไปใส่ผัดใส่แกงได้เลยนะคะ มะเขือก็งามนะคะออกผลผลิตให้เรากินบ่อยๆนะคะมันบำรุงเขาเท่านั้นนะคะเราก็จะได้กินผลผลิตเขาค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับหรือไม้ผลไม้ยืนต้นลดได้หมดเลยนะคะสำหรับน้ำซาวข้าวของเรานะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีสวนเล็กๆนะคะดีค่ะเพราะว่าปริมาณของน้ำซาวข้าวของเราไม่ได้มากมายนะคะเราก็นำมาบำรุงสวนเล็กๆของเรานะคะพืชผักดอกไม้ก็จะงามแบบนี้นะคะเห็นไหมคะดอกอัญชันนะคะก็มีประโยชน์มากมายเลยนะคะปลูกไว้สักกอสองกอนะคะเผลอแป๊บเดียวนะคะงามมากเลยค่ะ ค่ะทีนี้ก็รู้แล้วนะคะว่าประโยชน์ของน้ำซาวข้าวมีมากมายแค่ไหนนะคะไม่ว่าแร่ธาตุสารอาหารนะคะมากมายเลยนะคะทีนี้ถ้ารู้แล้วเราก็เปลี่ยนจากทิ้งนำมาบำรุงต้นพืชกันดีกว่าค่ะไม่ว่าจะมีวันละน้อยวันละนิดนะคะเรารวบรวมไว้ได้นะคะไว้ได้พอสมควรเราก็นำมาบำรุงต้นพืชแบบนี้ได้นะคะค่ะนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับและเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะในการดูแลบำรุงต้นพืชแบบง่ายๆให้งามแบบนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะนำสิ่งที่ว่าไม่มีประโยชน์นะคะกลับมาทำให้เป็นประโยชน์แบบนี้เลยค่ะ